สวัสดีพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ จ้า สวัสดี
สวัสดีพี่น้อง
มื้อนี้พ้อกันแต่เช้าค่ะ
เสียงก็บ่มี
เดี๋ยวนี้ก็เป็นไข้เป็นหวัดเป็นไอตั้งแต่มื้อนั้น เสียงก็บ่มี แฮงก็สิบุญก็สิฮอด มาคั่วไก่ไว้เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย
ว่านางไออยู่เมื่อคืน
ไอกันแล้วเมื่อคืนนี่ลูกมากินน้ำบักนาว
ตามได้เฮ็ดกิน
มาก็สิมาไข่ใส่บุญบ้านซะ
มันก็อยากคั่วแหละ
มื้อนี้ก็ 24 แล้วพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นก็เฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
กินให้มันหด
แต่ว่าเทื่อนี้เอาไก่เจ้าของค่ะ ลดต้นทุน
สองโตเด้อ
เทื่อนี้ลดต้นทุนบ่ซื้อไก่ แล้วก็ไก่เจ้าของ
สิโชว์ฝีมือเด้อ วันนี้สิเฮ็ดกินแซ่บๆ คือบุญชุดก่อนเอาขามันบ่ทันได้ลวกเห็นบ่คะ นี่ล่ะเอาลงไปก่อน
คอมันเลย
กินขา อ๋อ เอาละ กินทั้งมัน
เทื่อนี้ให้ยายนีเป็นคนเฮ็ด ผู้เฮ็ดบ่ได้ค่อยกิน ผู้กินบ่ได้เฮ็ด
ก็สิกินได้ก็ได้ มีแต่ไอหลาย
เว้ากันว่าบุญเทื่อนี้สิบ่เฮ็ดหยังค่ะ แฮงก็สิหลายกว่าเก่า เบิ่งแขก
มันบุญสุดท้ายแล้วพี่น้อง คนแขกคนก็สิหลาย ไปก็แต่อยากมา เพราะว่าสิเมือบุญบ่คึมเด้อจัง
มันสิสุดท้ายเลยเด้ เพราะว่าซุมื้อนี้บุญอันหยัง บั้งไฟบั้งเฟยก็บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย เขาบ่จัดแล้วบุญบั้งไฟก็ได้ แต่เก่าบุญบั้งไฟบ้านหนองบัวสุดท้ายม่วนม่วน
มันมีแต่บ้านแต่เฮือนแต่ซานเลย ถ้าตกเฮือนแต่ซาน
เอามา
ขับเก่งนะเถอะ
สองตัวเลยนะก้าวนี้ ไก่คู่กับไก่แม่ น้ำข้าวปุ้นข้นๆ เลย ไก่สองตัว เตรียมไก่อีก
ลุงคะ ไปแล้ว จกอันตีนไก่มาให้ข่อยด้วย มันแต่เช้าข่อยสิมีอันมาซักไว้ ไก่
มันเข้มข้นนะคะ
แซ่บๆ คือบุญปีว่าหั่นเลยนะ
สุดท้ายแล้วก็อยากมาเล่นมาม่วน งานนี้มีหมอลำเรื่องเด้อพี่น้องเอ้ย บ้านคึมฮะก็สิมีหมอลำนี่แหละ ปีนี้แหละ
เสียเฮียเขาบ่จ้างก็เลยสิบ่ได้เบิ่งซะดอก
กองผ้าป่ากะเท่าใดยอดที่ว่าเนี่ย 250 ได้ 250 กว่ากล่องแล้วจ้ะ งานนี้มีเทยเฒ่าเพิ่นก็มาเฮ็ดผ้าป่ากล่องหนึ่งให้แม่เพิ่นนี่นะพี่น้อง เมื่อวานเอาเงินเข้าไปให้ผู้ใหญ่บ้านแล้ว เจสซี่ก็หนึ่งกอง ยายนีก็หนึ่งกอง พ่อใหญ่รัฐก็หนึ่งกอง คนละ 500 500 อุทิศให้พ่อให้แม่ค่ะ
ให้ทุกปีแหละ
ให้ทุกปีค่ะ จะตายไปแล้ว จะต้องไปเฮ็ดบุญหาคือเก่านะ
เพื่อบุญคุณพ่อแม่ตายแล้ว
แทน
สั่นแหละ นี่สั่นแหละ
ชุดนอนใหม่ลงมาบัดนี้ แล้วก็จะสิขึ้นปากซองพี่น้องเอ้ย
มื้ออื่นคุณคนสิลงมา
ปากซอง ดึกเงินออกกัน ออกตำลังหมู่ ออกมากับว่าใส่บุญบ้านค่ะ
ดีแล้วที่เราทำบุญบ้าน
คือจะไม่ย่างบ่ มันก็สิลงนะอีก โอ้ย ไดก็สิตายเพราะได
ขายด้วยคนจะมาซื้อมันนี่แหละ
ไดก็ตาย น้ำก็บ่ไหล น้ำก็บ่ได้ มันเปิดรี่เอาอยู่ แต่แนวสิให้เสียเงิน แต่มันปลูกนะ
เอาลงมาใส่มานี่บ่
อื่น มื้ออื่น เอาไปงอลงมากลับไปกลับมาอยู่
จักมันเป็นน้ำไดหรือว่ามันเป็นน้ำน้ำเบิด
บ่หมดดอกน้ำ คันน้ำหมดคือบ่ไหลโลด
ไหลมันแห้งบ่เทิง พญารัตน์แล้วเหรอ
มันปิวอยู่ใดนั่น
ไดน้ำก็ตั้งแต่
มันต้องอ้อยเอา
ไฟฟ้าเข้าบ้าน
20 กว่าปีแล้ว 20 กว่าปีแล้ว
20 กว่าปี
มันก็บ่ทันได้เปลี่ยน หมู่บ้านเมืองเขาเปลี่ยนสี่ห้าเครื่องแล้ว
เอาของแท้
มีเสียงสองเครื่องเลย
ไดจรวดบ่แม่นนอกก็ว่าของมีเสียง 1,000 กว่าบาท เอามาหยอดมาหันมันหักบ่ขึ้น 1,000 กว่าบาทนี่แหละ ไปเอาได้ร้านบักสดน่ะ
มันบ่แม่นไดจรวด คันไดจรวดมัน 3,000 ปลาย
3,000 ปลายก็มี 4,000 5,000 ฮอดหมื่น คันแบบใหญ่คือของพญามาศ ใส่แสงโซลาร์เซลล์ แต่จรวดมันของเขาอยู่
เฮ็ดหม้อใหญ่ๆ ไปโลดน้ำข้าวปุ้นจ้ะ
หม้อใหญ่หม้อเดียวเลย
เฮ็ดเผื่อไว้ พ่อก็ไปเอาในบ้านง่าย โอ้ย
เดี๋ยวมื้อแลงไปจับตัวมันซ้ำโลนให้เนี่ย
เฮ็ดหยัง
เดี๋ยวเขาไปเชิญเพื่อนป้าอุ๊ด เพิ่นป่วยย่อแข้งย่อก้น แต่เพิ่นบ่ได้ขาสัตว์ใหญ่อยู่นี่
บ้านปีก็บ่ได้
เออ แล้วเอาไปเป็นโตอัน บ่ได้ แล้วเดี๋ยวไปเพิ่มโมง
ล้มวัวล้มควายพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังบ่ให้นั่นอยู่
ว่านี่ก็พ่อค้าเขามาหาเลาะซื้องัว
แต่ว่าเริ่มแล้ว
คันนั้นก็นั่นได้อยู่ เพิ่นบ่ได้ปุ่นเฮา เพิ่นบ่ได้นั่น สัตว์ใหญ่มันก็บ่ได้เป็นหยังดอก เขาเป็นดอก
เพิ่นยังบ่ให้เฮ็ด แต่ว่าพ่อค้านี่เริ่มซื้องัวแล้ว
ว่านี่เขาก็โตว่าทำ
เริ่มซื้องัวอีกแล้ว แต่ว่างัวแถวเฮามันบ่ได้ตายดอก
สองตัวน่ะให้มันมีขี้ได้เท่าไหร่
จับ จับ จะเอาออก
ฟรี ใช้สปอร์ต
เบอร์เขียว
เออ
เก็บไปที่ยังมีตัดไปจะที่แตก
โอ้ มันเฮิงเลย ขับไปสักมากแล้วก็แตก
ใช่ เบอร์เขียวไปเนี่ยเขาบ่ได้
ไปตลาดดงสักกัน
โอ้ย ไม่พอเลย ซักมันก็โป๊ะแล้วแหละ
ไปตลาดดง
มันก็เลยข้าม
คือว่าเวลาซักหรือบ่คักตอนนั้นดังแตก
ทำเกียร์ทางกลางมันโกน
โอ้ย
มื้ออื่นข้อยก็สิต้มไก่ไว้ให้มันสินั่นแน่พูน สองสี่ค่ำ
ก็ไว้มื้ออื่นมันจังบ่ยาก
ข้อยสิคั่วกระสอบกะทิไว้ก่อน
เอามันมัน
ก็สิต้มกิน
นัว
ๆ ค่ำของเราจังสิเฮ็ดอันนี้
เอานัวๆ แต่ว่าช่วงนี้ผักอึดนะคะ ผักนี่เป็นราคานะคะ ช่วงนี้ผู้ใดก็บ่ได้ปลูกนะ ช่วงนี้เป็นช่วง
เนี่ยผัก ข้าวปุ้นสั่งมาแต่สวรรค์พุ้นเด้อ
บักถั่วบักทางนี่ คันผู้ใดได้ปลูกนี่ โอ้ย ซ้ำสิได้ขาย
บาทกระถิน
ใครได้ปลูกช่วงนี้นะ ซ้ำสิได้ขายดี เพราะบ่เอื้อค่ะมันบ่เป็น
บักถั่วยามนี่มันจะเป็นยาก มันจะกูด
มันกูด บักแตงก็ยังบ่เป็น กูดละง่องแรงแง่ง
งามงามก็งามแต่ขายบ่ออก
ยามมันบ่อึดแต่กา สามถุง 20 บาท สามมัด 20 บาท ก็บ่มีผู้ซื้อถั่ว โอ้ย กำงา ช่วงมันอึดห้วย
คือบ่หอมเลยนะ 10 บาท น้อยลงน้อยลงเลยเด้อ
ผักเริ่มแพงนะคะ ส่วนคันผู้ใด โอ้โห นั่งตัวเดียว
มันกระตุ้ยอยู่เลยเนาะ
โอ้ย ไก่เขากินอยู่แต่นำคน
โอ้ย แม่นว่าบ่เกลือก็บ่อิ่มแม่ชิดเนี้ยออกไปนะ เขาก็ดอกกระเดี่ยงมันก็แซ่แล้วก็โน้นใส่ ทุกปีนะปีนี้ใช่ปะ
ตอนนั้นเจ้าคือบ่เผา
โอ้ย อย่าไปเผานะ
เอา
มันมีกลิ่น อย่าไปเผา ลวกให้
แกกะหอมแต่ว่า
บ้านได้ก็
โอ้ย แต่เป็ดก็ยังเผา ไก่นี่แห้งแล้วเขาก็เผา
ไก่สิให้เขากิน มาดอกก็สิเลี้ยงมันดอก เจ้าจุ่มมันหดให้ก่อนแล้วพอ
โอ้ย มันเมื่อยหดเลยนี่นะ หดจนไม่รู้จะหดยังไง มะพร้าว แต่มะพร้าวสดสามสี่หมาก
มันข่อยสิมาขั่วแต่นี่กะทิพวกนั้นนะ
ตื่ม
จังสิแตกมันแน่ ตั้งแต่กะทิปองมันบ่แตกมัน
บุญบ้านใดคันบ่มีข้าวปุ้นเลยถือว่าบ่แม่นบุญนะคะ
มีอยู่เฮือน
ประเพณีลาวนะคะ ต้องกินข้าวปุ้นนะคะ บุญบ้านนั่นบ้านนี้ นางสีกับ โอ้ น่าจะแขกเยอะอยู่นะคะ เพราะว่าบุญบ้านหมู่ไปตูดกินบ้านหมู่ หมู่กันสิมาตูดกินคืนแล้วแบบนี้ เอาล้าง มันคือเหลือง มันคือเหลือง
เป็นนิพพาน
เจ้าคือผ่านั่นน่ะนี่ เจ้าผ่านี่ในหลังมันนั่น
เขาว่าสิเป็นซี่
กะซี่กับมันจังหั่นง่าย ยายนี่เป็นแม่ครัวนะคะ สองตัวจ้า น้ำข้าวปุ้นเท่านี้แซ่บๆ อย่าลืมนะจ๊ะพี่น้องค่ะ
มาเด้อ เอาบุญนำ
มื้อนี้วันหยัง วันศุกร์นะคะ มื้อบุญ มื้ออื่นนี่เฮ็ดน้ำข้าวปุ้นเตรียมไว้เลยค่ะ วันศุกร์พอดีนะคะ มื้อว่าบุญวันที่ 26 เมษาจ้า บุญผ้าป่าบ้านคึมสว่าง ตอนนี้กองผ้าป่าเฮาก็ได้ไปแล้ว 250 กว่ากองเนาะ กองละ 500 บาท ก็แสนกว่าแล้วนะคะ หารายได้นะคะ ไปสร้างถนนคอนกรีตหมู่บ้านอีกคือเก่าพี่น้อง เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าก็แล้วกัน นี่ก็สิขึ้นปากซ่องซะก่อนจ้า ขึ้นปากซ่องแล้วก็สิลงมาอัน ไปอันนะบ่าวเอื้อค่ะ เพิ่นให้ไปกินของวงของหวาน แล้วก็สั่งปลาแห้งเพิ่นไว้ เพิ่นมาฮอดแต่วานนี่ หวานมันแซงจ้า มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดมันแซงไปขาย แล้วก็เลยสิลงไปแวะเล่นนำเพิ่นสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าตอนสวยๆ กันแล้วกันพี่น้อง สวัสดีจ้า